อ่ะทุกคน
มองไม่เห็น
อันนี้ผมอัดเฉพาะกิจ
ไม่ไม่ไม่ไฟยังดับไม่หมดเว้ยไฟมันยังดับไม่หมดมันยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเมื่อกี้
เห็นแค่ตีแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ผมเดินลงมาแล้วติเหมือนสีฟ้าจะกระเดือกไปปุ๊บนึง
สีฟ้าวะ
กด report เด้งเลยเลย
สีฟ้าเนี่ยสีอะไรบอก
ผมว่า skip ได้เพราะว่าเว็บเนี้ยสีฟ้าไว้ขอ skip ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 คนคนฆ่าคนน่ะไม่คนฆ่าคนไปแล้วอ่ะมันมันมันรับไม่ได้
ว่าเขาอาจจะไม่ได้ฆ่าจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนนัวกันเยอะ
เอ้ย
เอ้ยนางสารว่ะพี่เตตี้
พอกูบอกว่าวันนี้กูมีเวลาเล่นเยอะก็ปาดกูสักคนแรกเลย
คือคือปาเกตใช่ไหมที่ผมว่าอ่านว่าเฉพาะกิจ
ไม่น่าเปลี่ยนชื่อเป็นพีเอสตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่คุณไข่ก็คงรอดไปนานแล้ว
ที่ผมมาอ่านเฉพาะกิจเมื่อกี้ผมมาปาดสีชมพูเว้ยแล้วก็คือทุกคนน่ะผมปาดตอนที่อุ้ยคนยืนแบบสิบเป็นสิบสิบคนเลย
เมื่อกี้มัน
แต่คือมันไม่รู้เห็นชัดมากเลยว่าเห็นชัดมากเลยว่า
ขยับอยู่คนเดียว
เห็นชัดมากเลยว่า
มันไม่มันพูบใครไม่ได้อะ
มันจับมือใครดมไม่ได้เพราะมือมันเหม็นทุกคนอย่างเอาเลยว่าเราต้องไปฆ่าคนดูแอดมินว่ะทุกคนต้องฆ่าคนในแอดมินแป๊บนึงนะนะ กับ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 นั่นแน่ชอบเล่นเครื่องกระเป๋าเนียนแก้ไฟเอาทุกคนเนียนแก้ไฟเอาทุกคนเอาอย่างชอบเลยว่าใครไปฆ่าแฮมสเตอร์เหวี่ยเนี่ย
เขาตายอีกแล้วอ่ะ
เออคือ
อยู่ไหนครับผม
ผมเดินกับสีขาวตลอดเวลา
ศพอยู่แอดมินครับ
ศพอยู่แอดมินเหรอ
อ่าตรงห้อง
มีใครพูไปกันได้บ้างเหรอ
ฮะ
มีใครพูไปกันได้บ้างมึงฟังกูไม่รู้เรื่องเหรอ
ดูกล้องได้เห็นผมอยู่อ่ะพี่เมฆใช่ไหมดูกล้อง
เออ
เพราะเห็นผมเห็นพี่อยู่ข้างในสุด
ดูกล้องไงของมันวะไม่เห็นกูเนี่ย
มุมกล้อง
มีใครดูชีพจรไหมศพตายนานยัง
ไม่นานไม่นาน
หรือเพิ่งตายตอนไฟดับ
ตอนนี้ผมอยู่เสาล่างห้องไฟ
น่าจะก่อนมั้งผมว่าก่อนไฟ
กล้วยกล้วยกล้วยอันนี้ไม่ได้ลูกอันนี้ไม่ได้
กล้วยกล้วยไม่ได้ลูกกล้วยไม่ได้ลูกกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟัง
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ก่อนสีแดงจะไปตรงแอดมินอะอยู่ โอ ทู ใช่ปะ
ใช่ครับผม
เขาบอกใช่ครับผม
โอ ทู ตรงไหน
ใช่ไม่ไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้วสีดำมาอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ไหน
สีดำ
อ้าว
เพิ่งวิ่งเข้ามา
อ้าว
วิ่งเข้ามาจากด้านบนให้แก้ไฟ
นั่นแน่น้องหลิว
ด้านบนเหรอ
บน
ตอนตอนไฟดับครั้งแรก
เว็บแรกไม่ใช่เหรอครั้งแรกอะ
ไม่ไม่คือมาจากด้านบนเหรอ
ใช่มาจากด้านบน
ทำไมผมเห็นเขามาจากด้านล่าง
อ้าว
ด้านบนด้านบนด้านบน
ไม่เห็นนะ
อ้าว
ด้านบน
กูว่าชัดแล้วล่ะกูว่าชัดแล้วล่ะ
พี่เมฆเราก็ยังไปแก้ไฟด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไฟตั้งแต่รอบแรก
เออ
ยิ้ม
เออยิ้มไปแกยิ้มไปแกคือแก้ไฟรอบสองอะ
หมดกูเลย
ม่วงกับขาวเป็นคนแก้
บอกกูเป็นกูเป็นทุกรอบไอ้กูไม่เล่นแม่งเลยกูไปแล้วพันรูปเล่นเลยเว้ย
เอารีบไปไหน
นี่
อ่าถ้าไม่ใช่
จบ
ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สีดำ
เออ รู้สึกว่าไม่ใช่เหมือนกัน
ไม่ใช่ กูไง แล้วบอกบอกว่ากูเป็นแล้วพอกูบวชกูออกกูมาบอกว่ากูไม่ได้เป็นไอ้
อ้าว นี่นี่นี่โอเค สวย รอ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 โอ้ my god ปิดประตูมาเลยครับทุกคน
เดี๋ยว
ปิดประตูมาเลย ให้กูเดานะ
นั่นไง ดักกันอย่างนี้กูว่า
<laughs>